อะไรเนี่ย F
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
ไง
นี่ไง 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 มาดิ มาดิ มาดิ
นี่เนาะ
เฮ้ย อะไรวะ
คิดจะสู้เหรอดูดูดูด้วยดูดาบด้วยนะ
เย็ด เฮ้ย
โอ้แหล่งฟาร์มตังชั้นดีอุ้ยมีคนไล่ตีก่อน อุ้ย
เฮ้ย โอ้โห สบายละ
โอ้ยกดผิด <laughs> กดเร็วไปหน่อย
โอ้ย นี่มันค่า20,000ตัวเลยวะ ไอ้บ้าเกมเนี่ย พวกเนี้ย ที่ขึ้น scoreboard เนี่ย บ้าเกมหมดแหละ ไป
ก่อนนะ
ไป ไป ไป
อุ้ย
เฮ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อะไรนะแชมป์11สมัยไหม
เฮ้ย <laughs> อ้าวได้ ไอ้นี่
<laughs>
ไม่ได้กด F หรอกกดคลิกเมาส์อย่างเดียวไงก็เลยช้า
อะไร เฮ้ย
อุ้ย
ใช่เหรอวะ นี่แชมป์11สมัยจริงปะเนี่ย
อุ้ย โอ้ยอะไรวะ
ไอ้คุณแพ้แชมป์ศูนย์สมัยได้ไง
แอค ให้ฟาร์มตังค์เฉย
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
ๆอันนี้ไงเพราะดาบไงเปลี่ยนดาบดีกว่า
<laughs> ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช้เหลี่ยมมาเนี่ยเหลี่ยมมาเนี่ย
เหลี่ยมซิกไง เหลี่ยมซิก
เฮ้ย ดูดิยืนนิ่งยังติยัง ไม่อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย ใช่เออ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เอา auto click ปะเนี่ย
คุณแพ้สุดแชมป์สุดสมัยเหรอ
โกเอ้ยโกงโกง
นี่ไง
อุ้ย ไอ้ตายเถอะเรา
ฮ่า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 
รอให้เราอ่อนให้มากเกินไปละ
เอ้ย ใช่เออ เอาจริงแล้วเลย
รอมันมาก
อุ้ย ได้เลยนะได้กระดูก ครับ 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 ครับ
อุ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ โปร
<laughs> โอ้อะไร
ดูครับคนโปรเป็นอย่างเงี้ยดูดิคนโปรเขาใช้กระดูกแบบนั้นกันเจอมาเยอะละ
ใช่เหรอ
ดูดูกระโดดกระโดดนิ่ง หุ้ย โอ้ เกือบเกือบ
ตกใจเลยอ่ะ
กดไม่ทัน ว่าเจอเลเปียแน่
เอ้ย เลปี ของอันเนี้ยมันเนี่ยของโปนาเลฟเนี่ย
ได้แล้วล่ะ นี่นี่
เฮ้ย
นี่ไงน้องเจอเลเปียไปหน่อยเฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ย
นี่นี่ไง สเต็ปสเต็ปไปน้องดูไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคือคาตานะ
มัน 200เท่าไหร่250เลยอ่ะแพงชิบหายเลย
จะซื้อเหรอ
ถ้าทุกคนอยากเห็นผมใช้นะครับทุกคนสามารถ donate ได้ที่ ด้านล่างใต้ลิงก์คลิป description เนี่ยนะครับ เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยกดไปแล้ว
ไปมาดิมาไกลอุ้ยเฮ้ยกดเร็วกดก่อน
กูเกือบได้เคียวหลายรอบมากอะแต่ ก็ยังไม่ได้ที อุ้ยลองมาชันแบบ
มันก็
ความเร็วดาบแบบตะกี้ไหมที่เราประชันกันตอนเริ่มเกมอะ
เฮ้ยโอเค
นี่
เฮ้ยอะไรมันก็ต้องไปสู้ไม่ได้อ่ะ
ที่ไปดู TikTok มาไม่บอกหรอก <laughs> เดี๋ยวมันชนะกู
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอ้าวได้
<laughs>
ไปเจอเลยเอาใหม่เลย
โอเคโอเคโอเคใช่เดี๋ยวจะมา
เฮ้ยไม่ใช่ละ คุณโป
<laughs>
ไปเจอโปมาดิ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยได้ปะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น เฮ้ยผมแม่ง <laughs> ผมโคตรฟังไอ้เหี้ย
โอ้ โมโม เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
เอออะไรวะมันโปรปะเนี่ย
ดูพุ่งมาเลยละกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยกด
ไง
แม่งบอลแม่งไม่เร็วนี่หว่าลืม
อยากให้อีกร่างออกมา
<laughs> ย้ายอีกแล้ว
ความประมาท
ประมาทอะไร ประมาทอะไร เพอเจอร์
เฮ้ย
ประมาทอะไรคุณจ๊ะ แม่สาวน้อยเจอดาวฮอทดอกกู
อุ้ย
เฮ้ย ได้เหรอเพื่อน
เปิด โหมดจะเอาจริงละ โอเค จบไปละตาเนี้ย ชนะ100% ไม่เมื่อกี้เปิดตั้งผิด <laughs> นี่แหละได้เวลาเอาจริงละ ปุ๊บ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 
เฮ้ย
<laughs> บอกแล้วเมื่อกี้มุกไอ้น้องเราจะต้องคำว่าแพ้แล้ว
ว่าไงนะ
เฮ้ยสุ่มกล่องดีกว่าตังค์มีครบละ
ต่อให้ใช้ auto click เลยก็ชนะกูไม่ได้หรอก
เฮ้ย หมูขี้หมูเนี่ย ไป บึ้ง เอาไป
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง อุ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยวร้อน
พูดอะไรวะ GG อะไรวะ พูดก่อนเออ
บอกแล้ว ไม่แพ้แล้วต่อจากเนี้ย สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
อีเวนต์ก็หลุดเลย
เอา เข้ามา
ไหนมาดิกูอยากตายว่ะ
อ้าวได้
โอ้โห
นี่ไง
วันช้าเฉยเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อพอดีนี่เปลี่ยนดาบพอดีว่าเปลี่ยนดาบไปอะไม่ใช่ดาบคาตานะเห็นไหม ไม่ใช้ดาบเมื่อกี้ อุ้ย
ไอเจมันเก่งยังวะไอ้ห่า ว่างั้นไหมเพื่อน
พอทัน อุ้ย
ยังไม่ทันทำเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ตะกี้ให้หลานเล่นด้วยตะกี้
โอ้โห ดาบไงโอ้โหดูดิใช้ดาบโกงกันทุกคนใช้ดาบบวกใช้ดาบ auto ตีอะ
น่ากลัว